สวัสดีค่ะทุกคนสำหรับคลิปนี้นะคะจะพาทุกคนมาชมบอนสีบ้านๆนะคะ ราคาหลักสิบนะคะ แต่ว่าความสวยเนี่ยเกินเบอร์เลยล่ะค่ะทุกคนค่ะเดี๋ยวเราไปรับชมกันนะคะ ว่ามีอะไรกันบ้างนะ ไปกันเลยจ้า ต้นแรกนะคะชื่อฮกหลงนะคะทุกคน ลักษณะใบของเขานะคะจะมีพื้นใบเป็นสีชมพูนะคะ ช่วงสะโพกเนี่ยจะหยักเล็กน้อยนะคะ ปลายใบเรียวแหลม ตัวเส้นกลางใบนะคะจะออกเป็นสีขาวนะคะ เส้นกระดูกจะออกเป็นสีเขียวนะคะทุกคน มีความสวยงามและเป็นเอกลักษณ์อีกต้นหนึ่งนะคะ ตัวก้านใบของเขาเนี่ยจะเป็นทรงกลมนะคะ สีก็จะออกไปทางสีน้ำตาลเกือบดำไปเลยนะคะทุกคน นี่ค่ะ แบบนี้นะคะชื่อน้องฮกหลงนะคะ ใบใหม่ที่เปิดมาเนี่ยถ้าเขายังไม่แก่มากนะคะ เขาก็ยังจะเป็นสีเขียวอยู่ เมื่อเขาสมบูรณ์เขาจะเป็นสีชมพูค่ะ ถัดมานะคะทุกคนในกระถางนี้คืออิเหนาค่ะ บอนสีอิเหนานะคะ ราชินีแห่งไม้ใบเนาะอ่าลักษณะของเขานะคะ พื้นใบของเขาจริงๆแล้วจะมีลักษณะเป็นสีเขียวนะคะทุกคน กระดูกและเส้นกลางใบก็จะออกเป็นสีเขียว แต่เมื่อเขาหัวของเขาเนี่ยเจริญเติบโตนะคะเขาก็จะกัดสีเป็นสีขาวนะคะทุกคน อันนี้คือหลอดใหม่กำลังจะแทงขึ้นมาเนาะ ตัวก้านใบของเขานะคะ จะมีลักษณะเป็นทรงกลม สีจะออกเป็นสีดำๆนะคะทุกคน สวยงามมากๆเลยค่ะ หลังใบของเขานะคะ ก็จะมีสีขาวสะท้อนออกมาแบบนี้เนาะ ถัดมานะคะในกระถางนี้ชื่อทับทิมเม็ดเล็กนะคะทุกคน ลักษณะของเขาเนี่ยจะมีกระดูกนะคะ แล้วก็เส้นกลางใบเนี่ยจะเป็นออกเป็นสีแดงนะคะ ตัวช่วงสะดือนะคะทุกคนก็จะออกเป็นสีแดงเนาะอ่าแล้วเขาก็จะมีลายนะคะ คล้ายๆเม็ดทับทิมนะคะ เปิดๆอยู่ตามใบของเขาเนาะนี่นะคะลายคือทะลุออกมาหลังใบเลยนะคะ ทรงก้านของเขาเนี่ยจะเป็นทรงกลมนะคะทุกคน พื้นใบของเขาจะเป็นพื้นใบสีเขียวนะคะ เป็นบอนโบราณอีกตัวหนึ่งนะคะ ทุกคนที่น่าสะสมมากๆเลยนะคะ ถัดมานะคะทุกคนในกระถางนี้ชื่อน้องร่อนทองนะคะ ร่อนทองก็เป็นบอนโบราณอีกตัวหนึ่งนะคะที่น่าสะสมเนาะอ่าตัวพื้นใบของเขาเนี่ยจะมีลักษณะเป็นสีเขียวมีลายจุดสีชมพูอยู่ทั่วใบนะคะทุกคน ช่วงสะโพกเนี่ยเขาจะมีความบิดพลิ้วเล็กน้อยนะคะ กระดูกและเส้นกลางใบนะคะ จะมีลักษณะเป็นสีชมพู ช่วงสะดือนะคะ ทุกคนจะออกเป็นสีชมพูเลยนะคะ นี่ค่ะ แบบนี้ค่ะ ตัวก้านใบของเขานะคะ จะมีลักษณะเป็นทรงกลม แล้วก็มีสีเขียวอ่อนๆนะคะ ถัดมานะคะ ในกระถางนี้ชื่อช้างเผือกใบบัวนะคะ ใบของเขานะคะจะมีทรงเป็นทรงรูปหัวใจ พื้นใบจะเป็นสีเขียวนะคะ ช่วงตรงกลางระหว่างใบเนี่ยจะออกเป็นสีชมพูนะคะ กระดูกของเขานะคะก็จะเป็นสีชมพู เส้นกลางใบและสะดือก็จะออกสีชมพูเหมือนกันนะคะทุกคน แบบนี้นะคะ ตัวก้านใบของเขาจะเป็นสีน้ำตาลอ่อนๆนะคะทุกคน ในกระถางนี้ชื่อทับทิมเม็ดใหญ่นะคะ ลักษณะพื้นใบของน้องจะเป็นพื้นใบสีเขียวนะคะ แล้วก็มีลายจุดสีแดงแต้มๆอยู่นะคะทุกคน คล้ายๆแบบเหมือนเอาสีมาป้ายเลยนะคะ มีเสน่ห์มากๆนะคะทุกคน ตัวก้านใบของน้องจะมีสีเขียวอ่อนนะคะ เป็นทรงกลม กระดูกเนี่ยจะออกเป็นสีแดงๆเล็กน้อยนะคะ แบบนี้นะคะทุกคน ร่อนทองค่ะ ถัดมานะคะ ชื่อเจ้ากรุงเดนมาร์กค่ะ เป็นบอนโบราณอีกตัวหนึ่งนะคะ ที่ในหลวงรัชกาลที่ห้าได้นำเข้ามานะคะ เขาจะกัดสีออกเป็นสีชมพูหวานๆนะคะ เป็นลายกระจายอยู่ทั่วใบแบบนี้นะคะ ตัวกระดูกและเส้นกลางใบก็จะมีสีชมพูหวานๆนะคะทุกคน หว่างหูนะคะ เขาก็จะไม่ได้ชิดกันนะคะ ทรงหูเขาก็จะเป็นทรงหูยาวนะคะ ตัว ก้านใบของเขาเนี่ยจะออกเป็นสีโทนน้ำตาลอ่อนๆนะคะทุกคนแบบนี้นะคะ ถัดมานะคะในกระถางนี้ชื่อ บอนสีวัวแดงนะคะ หรือบางพื้นที่อาจจะเรียกแดงวัวนะคะ ลักษณะพิเศษของเขาก็คือเขาจะมีสีชมพูนะคะ อยู่ตรงช่วงกลางใบนะคะ ขอบใบของเขาจะเป็นสีเขียว กระดูกและเส้นกลางใบของเขาจะมีสีชมพูอ่อนๆแบบนี้นะคะทุกคน ตัว ก้านใบของเขาเนี่ยจะเป็นลักษณะเป็นทรงกลมนะคะ แล้วก็มีสีเขียวอ่อนนะคะทุกคนแบบนี้นะคะ ขอบใบช่วงสะโพกของเขาจะมีความบิดพลิ้วเล็กน้อยนะคะทุกคน อ่า เป็นบอนโบราณอีกตัวหนึ่งที่น่าสะสมมากๆเลยนะคะ เอาละค่ะสำหรับวันนี้นะคะ ขอจบคลิปรวมบอนสีบ้านๆไว้เพียงเท่านี้นะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ